เฮ้ยโอ้สเน็ต
โอ้โหบานเลย
ไหนนะ AB Fishing Channel มาแล้วครับ โอ้โดน โอ้ปลิมน้อยหรือเปล่าวะ ไปละไปละ เสร็จ มาละโอ้หลุดว่ะ โอ้ อย่างเนี้ย ได้เว้ย ใช่งามอยู่นะ เอาละเอาละ เฮ้ยหลุดแล้ววะกี่กัดที่เดิมเลยวะ อย่างวะ อย่างวะติดจ้ะ ปลาตัวนี้อย่ามาเก่งวะ เคยโดนบ่อยหรือเปล่าวะ ฮะ หลุดประจำ เช้านี้ เป็นอย่างอมหูวะ
แป๊บนึง ทำได้ลงน้ำเลยนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเจ้าๆเลยนะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ แม่อาวใหญ่ตอนบนนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำผาเงิบนะครับหรือแถวๆบ้านผมเรียกอ่างห้วยบอนนะวันนี้เปิดวันแรกเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะ เปิดวันแรกเลยนี่คน มันมีสักคนนะครับ เนี่ย มีคนบ่ฮู้หรือว่าบรรยากาศบ่ได้บ่ฮู้นะหรือฝนมันตกอ่ะฝนตกตั้งแต่คืนละนะครับพายุเข้า หรือว่ามันเป็นวันธรรมดาวันปกติกับฮู้ถึงบ่มีคนนะ เนี่ย คันอ่างโลงเลย <laughs> เปิดวันแรก ผม เลือกนั่งจุดนี้นะเพราะว่ามันดูโล่งๆนะแต่อุปสรรคเยอะเลยดูนะดู ถ้าคิดจะมาตกจริงๆอ่ะต้อง มาเพียวอ่ะ นี่วันนี้มีเพื่อนร่วมทริปนะครับผม อาจารย์นุ
สวัสดีครับผมสวัสดี
นี่
FC AB ด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้ตัวแล้ว
เที่ยวนี้
ยัง
จี้
จี้ โอ้ดักไว้ดักไว้
ตอนนี้ได้ตัวหนึ่งละ
นี่
วันนี้
ได้ ชิงหลิววานอน 45
ครับผม แม่น
จะมาปะทะกับสปิลเปอร์7 ฟุต นี่นะ
ครับวันนี้อยู่ใหม่ของ ครูตั้มเนาะ
อ๋อนี่เป็นหมายของคุณตั้มเหรอ
ครับ
โอ้โห คุณตั้มได้ทำหมายไว้นะครับขออนุญาตนะ
ขออนุญาตปื๊ดนะครับวันนี้
วันนี้ผมมาตกแบบสปิลเปอร์นะครับ2 คันเลย2ขอเต็มปากนะ เป็นชุดกลางนะที่ผมเอามาเนี่ยก็เดาๆมานะครับว่าบ่ฮู้ว่ามีป่าไอ้พองนะ ขนาดตอนใดชนิดป่าเขาก็บ่ฮู้อย่างสักอย่างเลยเพราะว่าเปิดวันแรกแต่ตะกอนอะคือมันมาก นี่ลอกเบอร์ 1000นะครับสาย ใส่เมน10 ปอนด์นะครับ นี่ สายหน้า ดูสายหน้ากันเนาะโอ้ปุดโหเจ๊กอะนึกว่าป่าติดแล้วไม่ได้ใส่เหยื่อเลย สายหน้าตัวเบ็ด2ตัวนะครับเบอร์6ตูดแบนนะครับติดใจตอนนี้ นี่ สายหน้าเป็นสายเอ็น 15 ปอนด์นะที่มัดตะกั่วฟิวติดตะกั่วให้หน่อยนะมันลงเร็วทุ่นก็ นี่ทุ่นเปอะนะครับทุ่นเปอะของทางร้านผมทำเองทำจำหน่ายอยู่นะครับนี่เอาบอกราคาเลย30 บาท <laughs> เหยื่อผสมแล้วนะครับ หมายปลารวมเนาะเขาก็บอกว่ามีป่าห้องหมายธรรมชาติอะแต่ ปลาหลากหลายชนิดแน่นอน เลือกแก้เหยื่อตรงปากเกร็ดสูตรพิเศษ AB นี่ มาถึงแต่เจ้าก็เตรียมครัวเตรียมอย่างเราก็ไปตีปลาหลิมเนาะ กัด น่าจะเกือบ10 กรัมอะแต่ติดเบ็ดมา 4-5 ตัวนะ ดวงบัดดีมาได้สักตัวตัวใหญ่ๆ3 ตัวนะครับที่โดดสะบัดเห็นตัวอยู่นะคือ น้องๆรัว แต่ไม่ได้นะได้สักตัว ดูบรรยากาศเพิ่งว่ามีคนบรรยากาศอี้เหมาะกับการตกปลาก็อาจารย์เนาะ
เหมาะแก่การอยู่ในผ้าห่ม
อ๋อกับใครสักคน ที่หอมๆหวานๆ <laughs> มาลุยกันเลย ตอนนี้อาจารย์โน้ได้ตัวแล้วนะตันก็2 คอนะครับ คอลุ่มจะใส่เป็นแบบเม็ดนะ เม็ดเล็กๆนี่ ตัวบน กีบผงให้หน่อยนะ จุ๊บ นี่ แบบนี้ ไปสปิวเปอะนะครับอาจารย์โนบอก น้ำลึกเป็น 3-4 เมตรเลยนะ ไป เลยอาจารย์โนไปสักหน่อย <laughs> ลงคือมีอากาศเลยนะ ยึกจิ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 กตึกซ้ายตึกขวา2 คัน อึก มาแล้วตัวแรก ของเฮาเป็นปลานิลไส้หัวนิ้วโป้
ใช่ไม่ใช่ อุ้ยแต่เอ้ยเนี่ย
เฮ้ยโอ้เสด็จ
อุ้ยเสด็จยักษ์
อู้ โอ้ย ใหญ่เง่า
เสด็จยักษ์
เฮ้ยมีแล้วเมนูมาตอน นี่มี ทางคณะกรรมการมาเก็บตังค์ครับหลัง10 บาทเอง นี่ลงคนละ2หลังกับอาจารย์นุเป็น40พอดีเนี่ยบำรุงกันไปเนาะ
ครับ
บ้านหาเงือบนี่ มันมาละเดี๋ยวได้นี่ นี่ตัวที่2เคยยังเป็นปลานี้นะแต่ลายแปลกๆว่ะ
ลายไฟอย่างป่าสโตกนะพี่นะ เฮ้ยป่าเสด็จ
เฮ้ย โอ้โหที่ได้เดี๋ยวด้วยจะแช่พระเจ้าเด็ด อ่ะ อ่ะเปาะ แม่มันเก่ง เดี๋ยวก่อนพักครึ่งก่อน พักครึ่งไปแก้แค้นปลาลิมทำกำก่อน มาแล้ว โอ้โหกว่าจะได้วะ แต่เจ้ามาได้มาเดียวได้แล้ว โอ้เป็นโลนั่นน่ะใหญ่นะน่ะ โอ้โห โอ้ กบยางเคอร์ฟิวอยู่ในปากเลยเดี๋ยวหาวิธีออกกัน โอ้ แล้วจะได้ออกอ่ะลูกมีกี่มันก่อน ในโคมอ่ะดู กบยางเคอร์ฟิวสีเขียว <laughs> ได้ห่อหนึ่งเลย <laughs> จะหนุปรับแผนแล้วครับผม
พับแผลแล้วโอ้โหอยากดู
เล่นนอนน้ำแล้วครับโอ้ อันนี้คือเอาคั่วลำนะ อันนี้คืออร่อยกว่าแมงมันใช่ไหมนุ
โอ้
นี่นะ
เดี๋ยวผมคั่วให้
โอเค มันก็ได้นี่เล่นอีนี่
โอ้ปลาทูเลย
ไหนไหนไหนโอ้ได้จริงด้วยเนี่ยนอนได้วะ
นอนน้ำ
ปลาทูเลย
ปลาทูเลย
ใส่2ของแล้วเหรอ
ครับ
ถ้าใส่3ก็จะได้3ตัว
ไอ้ยา
นี่หลวงบนนี้หลวงด้วย
เอาขา
เข้าปะโคว่ะ
ไอ้แก
โอ้ย
ก้อย
เฮ้ย เรามันยังลากไปได้เอาลากมาให้ลากมาได้
หลุดแล้ว
เฮ้ย เอ้ยใหญ่เว้ยดูดู
เอ้ย
โอ้น้ำกุยกุย ดู โอ้ยตับเริ่ม
ปลาขี้หยองให้ก็ไอ้ โอ้ปลานิลเฮ้ย แมงน้ำสันได้เรื่องเนอะ
ไก่ นี่แม่บ้านมาส่งข้าวส่งน้ำ
ดีค่ะ
ถ้าวิ่งกอดวิ่งแงด บดซ้ำบดบดมือเลยนะเฮ้ย
เอ๊ะ เอาบ่
<laughs> สปิวก็มีกับปลานินน้อยเนาะ จัดปลาหลิมโต ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้หลุดว่ะ โอ้ได้ก็ไม่มา โอ้โห เสียดายเว้ย <laughs> ตัวค่อยใหญ่ <laughs> ตัวที่สอง เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ยตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่วะ อุ้ย อุ้ย นี่ใหญ่มาก โอ้โห ดู อุ้ย อุ้ย นี่ใหญ่มาก ดูหัวนะ ดู มาแล้วนุจ้าปริมยาวเป็นวาที่นุอยากได้ เดี๋ยว
โอ้อันไหนของตัวน่ะ
อันขวา
อันนี้กับอันนี้ของนุเนี่ย
เป็นโลป่าแล้วเนี่ย
ปูดโชโล7โล8วะเนี่ย ดู กูกบยาง เคอร์ฟิว อยู่ในคอมาแล้วออกมาได้แล้วอันนี้สีม่วงนะ ฮ่า โอ้ โล7โล8มีอ่ะตัวเนี้ย ใหญ่นะ <laughs> ห่อหนึ่งห่อหนึ่ง ลุยต่ออันนี้เปลี่ยนเป็นกบยางสีเขียว เขียวแก่ ไปคืนตัวมาว่ะ แต่ว่ากัดเลยตัวเนี้ย โอ้ยปลิมน้อย กัดที่นี้นี่ กัดไปโดน โอ้ยอย่า โอ้ยไหลมาตัวนี้เลย กัดมาโดนอ่ะโอ้ยไม่ ซ้ำ บินเลยว่ะ บินเลยมันน้อยโอ้สุมาใครได้เลย โอ้โห บินเลย ฮะ กลางหรือเปล่าวะ ปลิมน้อย ปล่อยไป ดูต่อ กัด พี่จะนี่เสร็จแล้วมาโดน เดินตีปลิมไปถึงเกือบสุดไปแล้วนะเกีย ค่อนข้างเหนื่อยแล้วครับวันนี้เปิดวันแรก ก็ ขู่มันเยอะเกินเนาะเนี่ยครับเห็นเนาะ คือกว่า 50% อ่ะเป็นต่อไมยราบในน้ำนะแต่ป่ายี่ซุกเห็นออกหัวอยู่แต่ ต่อเยอะเกินนะ ก็ให้มีเวลาก็มาลองดูนะครับ อาจจะมาทำหมายไว้ก่อนก็ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ยปลาสเด็ดเหรอ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้โห โอ้ได้ปากเลยลูกอันนี้ มีไอ้ควางไว้เหรอ
เนี่ย
ไล่เว้ยเนี่ยนี่ กินไก่มากเนาะ
พี่บอกเมียพี่
แต่เมียปีก่อนแล้วครับเอาเบ็ดควางละวันนี้ผมไปรอปลาหลิมปีกมาแล้วผมปิด ไอ้ยะ
หลายหลาย
มาถึงเวลานี่ก็เกือบบ่าย 3แล้วนะ ก็เป็นทริปที่ค่อนข้างเหนื่อยเลยกับการเปิดวันแรกที่อ่างเก็บน้ำ ไม่เอาใหญ่ตอนบนหรือผาเงิบหรืออ่างเก็บน้ำห้วยบอนนะมี3จือเลย อาจารย์นุก็เก็บของอยู่ตอนหลังอ่ะ มาดูผลงานกันวันนี้ก็สปิวเปื้อของผมก็ไม่ค่อยทำงานเนาะแต่ปลาหลิมอะ ได้อยู่แต่ก็พลาดไปหนักเหมือนกัน สัมผัสนะครับ เกิ่งกระซังเนี่ย นี่ ดู ตัวนี้ประมาณ โล7โล8เนี่ยตัวนี้ไส้โลตัวนี้นี่3ตัว เดี๋ยวมาดูผลงานอาจารย์นุกันเนาะชิงหลิว
ได้เลยครับผม
ส่วนมากก็เป็นแมลงใต้น้ำ ขออาจารย์นุ โอ้กระชังปากออกไปหมดแล้วกันนุ โอ้กระชัง โอ้ ฮะ โอ้ อันเละอันเละอันเละดินพลาบละเหมือนกันเนอะ หลายตัวเลย แต่ไส้มันเป็นไส้แบบ เอาเกล็ดออกเอาขี้ออกจงใส่หม้อขางให้มันกรอบไปเลย ใส่ทอดกรอบนะ <laughs> มีปลาแก้วมันปลาสเด็ด ปลาสเด็ดดูปลาหมอตัวใหญ่เลย กระชักนู่นนี่เรียกปลาหลิมไอ้ตัวให้หมอเลยนะ <laughs> มาอยู่อ่ะมาแก้ตัว
มา
น่าจะมาลองตอนกลางคืนนะ
โอ้โหน่าสนเดี๋ยวซอกกู้ก่อน
น่าสนเนาะ ซอกกู้
ครับผม
ผู้ชายหรือไม่ยิง
เอามายิงกัน
<laughs> เนี่ยคือเขาถอดลงมานี่คือตรงนี้เขาก็เพียวๆแล้วก็กางเต้น
<laughs>
ฟิวแคมกันแปลงหมูกระทะ
โอ้โห
เด่นกีตาร์นี่ดะ ไป
จัดไปใครอยากมาลองก็มาลองนะครับผม <laughs> ยังไง
บายครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม